สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับตัวเกม Legends of YMIR ครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะพูดในส่วนของเรื่องของการอัปเดตนะครับกิจกรรมที่มีการแจกที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะครับในการลงทะเบียนล่วงหน้าโดยเรานะครับจะสามารถลุ้นรับนะครับและเก็บคะแนนเนี่ยทั้งหมดนะครับ500,000 ดอลลาร์ในแต่ละสัปดาห์นะครับตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่สัปดาห์ที่4แล้วนะครับใครที่ยังไม่เข้าร่วมเนี่ยบอกเลยนะครับว่าพลาดมากๆไม่ว่าจะเป็นรางวัลนะครับที่เราสามารถเก็บคะแนน Valhalla ทั้งหมดเลยนะครับในกิจกรรมที่เกี่ยวกับ Valhalla วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่ด้วยและเราจะทำอย่างไรได้บ้างครับในการเก็บคะแนน Valhalla ทั้งหมดจะลงรายละเอียดทั้งหมดครับใครที่พลาดในกิจกรรมต่างๆนะครับบอกเลยนะครับว่าพลาดสุดๆเลยเพราะเขาแจกเยอะมากก่อนที่เกมจะเปิดจริงนะครับเกมนี้ก็จะคาดการณ์นะครับหลายๆคนถามมาว่าเฮ้ยเกมเนี่ยจะเปิดวันไหนผมขอคาดการณ์นะครับเกมเนี่ยจะเปิดในวันที่31ตุลาคมนะครับผมตรงนี้นะก็เรามีระยะเวลานะครับประมาณเดือนเกือบเดือนครึ่งนะครับผมที่จะลุ้นรับกิจกรรมโดยกิจกรรมนะครับรวบรวมคะแนน Valhalla 500,000 ดอลลาร์และอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยก็คือแต่ละทุกๆสัปดาห์นะครับจะมีการลุ้นรับลอตเตอรี่นั่นเองครับโดยให้เราเนี่ยทำกิจกรรมและรับตั๋วลอตเตอรี่เพื่อมาทำการจับนะครับลอตเตอรี่ถ้าเราถูกนะครับผมและเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นในการรับรางวัลเนี่ย 300,000 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ตอนนี้ก็คือสัปดาห์ที่4นะครับที่เข้ามาแล้วก็ได้เหรียญกันไปค่อนข้างเยอะและขายเป็นเงินจริงได้ด้วยนะครับผมเอาล่ะเราจะมาอัปเดตไปพร้อมๆกันครับกับ Legends of YMIR ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้ครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ BL Gamer เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้3ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด3ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UG Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UG Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับเอาละครับทุกคนอันนี้ก็คือหน้าเว็บไซต์และผมจะอธิบายกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรู้ในเรื่องราวของกิจกรรมนะครับให้เรานะครับเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์นะครับของ WEMIX กันก่อนซึ่งเข้าตัวเว็บไซต์ของ WEMIX นะครับมันก็จะมีข่าวประกาศเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับ AirDrop ก็ให้เรานะครับทำการล็อกอินโดยให้เราล็อกอินอีเมลที่เราจะเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองนะครับผมเราก็ทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยจากนั้นนะครับพอเราล็อกอินเราก็เข้าสู่ตัวกิจกรรมครับโดยให้เราไปที่เกม Legends of YMIR นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับก็มาที่ล็อกอินตรงนี้อีกครั้งนะครับผมนี่นะ Login อีกครั้งนะครับเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมกิจกรรมก็เยอะมากเลยนะครับผมอันนี้เยอะจริงนะเราเลื่อนลงมาครับก็คือเราจะเห็นคำว่า pool ตรงนี้นะครับ $500,000 นะครับที่มีการเก็บคะแนนนะครับผมก็จะ earn เป็นเหรียญ YMIR ซึ่งเหรียญ YMIR มันคือเหรียญอะไรให้เราเข้าไปที่โทเค็นครับผมนี่ตรงนี้เลยนะแล้วก็กดโทเค็นครับเหรียญเนี่ยได้ถูก list ลงกระดานเรียบร้อยแล้วนะครับราคาอยู่ที่ 0.5 ดอลลาร์ณปัจจุบันนะครับเราสามารถเข้าไปซื้อขายกันได้โดยกดระบบ DEX แบบนี้นะครับผมโดยเหรียญเนี่ยมีการนะครับผมขายเป็นคู่เหรียญกับในส่วนของขายเป็นคู่เหรียญกับ WEMIX เลยนะครับก็ YMT ต่อ WEMIX เลยนะครับตอนนี้โอ้โฮราคาขึ้นจัดเลยทุกคน 0.75 นะใครได้ AirDrop นะครับผมตัวเหรียญนะโอ้โฮรวยเละเลยนะตรงนี้ก็คือราคาสูงมาก ให้เรานะครับผมเลื่อนลงนะอันนี้คือกิจกรรมแรกนะกิจกรรม2ก็คือลอตเตอรี่นะครับผมที่มีการแจกทุกๆสัปดาห์ครับสัปดาห์ละ $300,000 นะครับอันนี้คือรางวัลสูงสุดที่เปิดมา4สัปดาห์เนี่ยยังไม่มีใครได้รางวัลที่1เลยนะครับผมเพราะว่ามันยากมากต้องได้ลูกเต๋านะครับตรงนี้เนี่ย6ลูกนะต้องตรงเป๊ะ6ลูกนะครับถึงจะได้นะแต่ถ้าบางคนนะครับได้5ลูกนะครับผมก็จะได้รางวัลที่2เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ $1,500 เลยนะโอ้โฮ3คนนะครับเมื่อกี้นะเมื่อวานนะครับที่มีการจับลูกเต๋านะครับจับฉลากลูกเต๋ามาก็ได้3คนนะครับอันดับ2อันดับ3เนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับผมสัปดาห์นี้ก็คือ310คนได้อยู่ที่ $14 pool มันก็จะลดลงนะครับผม pool มันก็จะลดลงเรื่อยๆนะตามรางวัลที่ได้เอาละครับเราก็จะเข้าใจกันแล้วว่ามี2กิจกรรมหลักๆที่เราจะต้องล่าคะแนนแล้วก็ล่าของรางวัลนะครับ pool แรกครับ $500,000 ครับมาจากไหนได้บ้างเราก็จะเห็นนะครับผมเขาแจกไปแล้วนะตาม pool นะครับก็คือทุกๆสัปดาห์จะมีการแจกนะครับหรือ earn เหรียญ YMIR Token นั่นเองนะครับผมตรงนี้เขาจะแจกทุกๆสัปดาห์เลยแต่เขาจะแจกครับมีเงื่อนไขก็คือต้อง top 1,000 เท่านั้นนะครับผมก็คือมีการเก็บคะแนนนะครับตรงนี้นะครับต้องติด top 1,000 เท่านั้นถึงจะได้นะครับผมในส่วนของเหรียญ YMIR เพื่อไป swap เหรียญนะครับ พวกนี้นะครับคือฟรีทั้งหมดบอกไว้ก่อนครับคือฟรีทั้งหมดไม่ได้เสียตังค์ครับแค่จะมีบางเฉพาะการเอา staking นะครับ staking ก็เป็นการปันผลนะครับโดยเราเอาเหรียญ WEMIX เข้าไปแล้วไปรับในส่วนของ point มานั่นเองแต่ไม่ได้เสียตังค์ครับแค่เอาเหรียญเนี่ยไปฝากเหมือนฝากธนาคารกินดอกโอเคไหมเรามาเข้าใจรายละเอียดก่อนครับเราเนี่ยจะติดนะครับผม top 1,000 ได้อย่างไรครับเอาล่ะให้เรานะครับกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับโดยเราเนี่ยก็จะเห็นคะแนนต่างๆเนี่ยมาจากไหนได้บ้างเพื่อนๆสังเกตของผมก็ได้นะครับ1นะครับ WeMix Pay Pre-Registration นะครับผมก็คือมาจากอะไรครับในการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผมตรงนี้เราก็จะได้คะแนน point ตรงนี้มา2 WeMix Staking YMIR ครับเราก็จะได้ point ตรงนี้มา3ก็คือ Link Wallet นะครับก็คือเชื่อมต่อกระเป๋าของเรานั่นแหละ39 point แล้วก็ Lottery Event ก็คือเราเชิญเพื่อน100คนทุกคนนะครับสามารถเชิญเพื่อนได้สูงสุดแค่100คนเท่านั้นแล้วก็ได้แค่100คะแนนเท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้เกินนี้นะแล้ว2นะครับก็คือ Mission Commission Event นะครับผมนี่ก็คือเป็น Mission นะครับเดี๋ยวพาไปทำนะก็คือ 10.50 point นะครับผมตรงนี้แล้วก็ AH นะครับประจำสัปดาห์วิดีโอ Challenge ก็คือเอาวิดีโอนะครับไปแชร์ในกิจกรรมแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ผมยังศูนย์อยู่นะเพราะว่าผมยังไม่ทำนะครับเดี๋ยวจะอธิบายทั้งหมดเลยพวกนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 6 วิธีที่เราจะสามารถล่า point เพื่อชิงรางวัล 500,000 ดอลลาร์นะครับผมตรงนี้นะโอเคทีนี้เราเข้าใจกันแล้วนะครับผมว่าเราจะหาเหรียญ ในส่วนของเหรียญ YMIR อย่างไรรางวัลที่ 2 ก็คือในการ สุ่มลอตเตอรี่นะครับให้เราจุด Join Now แบบนี้ครับก็คือเราจะได้ตั๋วจากการเชิญเพื่อนเท่านั้นนะครับผมตรงนี้นะเราถึงจะมาสุ่มได้ในต่อแต่ละสัปดาห์นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนเอาล่ะหลักๆนะครับผมอยากจะให้โฟกัสไปตรงนี้ครับ $500,000 นะครับที่มีการแจกทุกๆสัปดาห์นะครับผมตรงนี้นะที่แจกเป็นเหรียญเลยนะครับติด Top 100เราจะ Top 100ได้อย่างไรครับไปเราไปดูกันหลักๆนะครับมาจากไหน 1 Staking ครับเรากดเข้าไปที่ Staking ครับผมตอนนี้ล่าสุดมีอยู่3ซีซั่นนะครับซีซั่นที่1เนี่ยได้ทำการแจกรางวัลไปเรียบร้อยนะครับณปัจจุบันเนี่ยมีซีซั่น2ที่ยังไม่แจกรางวัลนะครับนี่นะและก็ซีซั่น3นะครับมี2ซีซั่นแล้วแต่เพื่อนๆจะ Staking ซีซั่นไหนได้หมดนะตอนนี้ที่เปิดอยู่และซีซั่นต่อไปซีซั่น4เนี่ยจะมาในวันที่30เดือน9นะครับผม เราจะพูดถึงกันก่อนครับผมจะพูดถึงซีซั่นล่าสุดก็คือซีซั่น3เพิ่งเปิดเมื่อวานนะครับในวันที่16กันยายนนะครับถึงวันที่13เดือน10หรือเดือนตุลาคมนะครับจะจบซีซั่นนี้เราก็ stake ไปเรื่อยๆนะครับมีเท่าไหร่เราก็ stake ไปนั่นแหละถ้าอยากจะได้ point เยอะนะครับเอาล่ะเรากดเข้าไปครับ Go Staking เราจะเข้าใจในส่วนของรางวัลกันก่อนเฮ้ยเป้าหมายของคน staking เนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับ1ก็คือ point ที่เราได้จาก point staking ต่อวันนะครับก็คือ point ปันผลนั่นแหละต่อจากนั้นนะครับเราจะต้องการก็คือ NFT ครับเห็นไหมตรงนี้นะครับ NFT มีความสามารถอะไรครับง่ายๆครับผมเราทำรูปแบบที่1ก็คือระดับตำนาน ระดับตำนานเนี่ยเขาจะได้เป็นอัตราการ drop ของ gWEMIX ครับผมและมีการเพิ่มค่าประสบการณ์หรือ EXP 15% ครับถ้าเราได้ตรงนี้นะครับไปนะอันนี้ก็คือ NFT ระดับตำนานก็คือคนที่ staking ใน ranking สูงๆ2ครับก็คือหินชาร์จ Hall นะครับผม30ชิ้นนะครับอันนี้ก็คือตั๋วเพิ่มเวลาในการฟาร์ม Gold ใน Dungeon Gold นั่นเองครับก็ตีไป15ชั่วโมงนะครับ15ชั่วโมงนะเพราะว่าก้อนหนึ่งเนี่ยมัน30นาทีนะครับ อื้อฮือเอาเรื่องอยู่นะครับ15ชั่วโมงนี่ฟาร์ม Gold แบบกระจายมันๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของต่อมาครับก็คือแต้ม Mileage นะครับคูณ10นะครับผมแต้มตรงนี้ใช้ซื้อของใน Mileage ได้นะครับผมตรงนี้นะอันนี้ก็คือ NFT อันดับที่2เนี่ยก็คือ NFT สีแดงนะครับผมสีแดงเนี่ยก็จะให้ค่าเหมือนกันครับอัตรา drop เนี่ยก็จะลดลงมาเหลือ 15% นะครับอัตราการล่านะครับก็จะลดลงมาเหลือ 10% นั่นเองอันดับ3ก็เหมือนกันครับอันดับ3ก็จะเป็นสีฟ้าจะลดลงมาอย่างละ 5% นะเอาง่ายๆครับตีไป ของอันดับ4เนี่ยที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะเหลืออัตรา drop นะครับเหลือ 7% ก็ลดลงมา3ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้เหลือ5ลดลงมา5นะครับผมเห็นไหม อันสุดท้ายเนี่ยลำดับ5นะครับอัตรา drop 5% เพิ่มค่าประสบการณ์ 5% นะครับอันนี้ก็คือต่อมาก็คือการจับรางวัลครับจะมอบให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยจำนวน5รายต่อกลุ่มนั่นเองครับต่อกลุ่มนะสังเกตด้วยคำว่าต่อกลุ่มนะครับก็จะเป็นการ์ด NFT คู่หู Red Cloud นะครับเป็นนกนะครับโอ้นก NFT ครับการ์ดตรงนี้นะครับผมสามารถเรียก เข้ามาใช้งานได้ในเกมนั่นเองครับนี่เป็นนกครับ เท่อยู่นะครับขอแค่ได้ก็เท่แล้วนะครับเอาล่ะทีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับนี่ก็คือรางวัลทั้งหมดครับ สีทองอันดับ1นะครับนี่คือรางวัลในการจัดอันดับนะครับผมนี่เราไล่มาเลยครับ5อันดับใครที่ staking สูงสุดนะครับคนนั้นในกลุ่มนะในกลุ่มนั้นๆก็จะได้นะครับ NFT พวกนี้ไปนั่นเองใครทุนหนานั่นแหละนะครับแต่รางวัลการมีส่วนร่วมนะครับเราจะได้กล่องสมบัตินะครับผมนี่ทองคำตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ เห็นไหม นี่ตรงนี้ครับผมใครที่เข้าร่วมนะครับนี่รางวัลมีการเข้าร่วมนะครับจะมอบให้ผู้เดิมพันทุกคนทุกคนจะได้นะครับได้เหมือนกันหมดนะตรงนี้ก็คือหินชาร์จเวลาทองคำครับ dungeon นะครับคูณ3แล้วก็ม้วนหนังสือแห่งโชคลาภนะครับแห่งทองคำนะตรงนี้นะครับก็จะเมื่อเราใช้งานเนี่ยมันจะเพิ่มอัตราในการ drop เหรียญ gWEMIX ครับอย่างมากภายใน dungeon ของ Hall of Gold นะครับหรือ dungeon หินชาร์จเวลาทองคำตรงนี้นะครับผลประโยชน์หลักๆในการ staking ครับแต่ถ้าเราทำการ staking เนี่ยสมมุติว่านะครับผมเนี่ย staking ในกลุ่มหนึ่งใช่ไหมถ้าเราอยากจะได้อันดับสูงๆให้เราเลือกกลุ่มด้วยนะครับกลุ่มไหนที่มีคน staking น้อยๆยัดเข้าไปเลยนะครับผมจำนวนคนอยู่ที่ตรงไหนก็คือตรงนี้ครับ staking นะ65 68 69 72แบบนี้ครับตรงไหนคนน้อยๆเราก็ยัดเข้าไปนะครับ pool ที่มันแบบว่าไม่ใหญ่นะ pool น้อยๆนะครับผมถ้าใครมาแบบช้าๆนะเราก็ยัดเข้าไปอันดับเราจะได้สูงๆนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยผมลง กลุ่ม1เลยนะครับกลุ่ม1เนี่ยโอ้โฮดูดิ คน staking อย่างเยอะเลยครับ188นะครับผมเป็นกลุ่มแรกนะ ก็เวลาเรา staking เนี่ยเงินเหรียญตรงนี้เนี่ย เหรียญ WEMIX ที่เรา staking เข้าไปเนี่ยมันก็ยังค้างอยู่นะครับผมเราสามารถนำออกได้ก็คือการยกเลิกนะครับตรงนี้ถ้าstaking แล้วมันหมดนะครับผมหมดเวลาพร้อมที่จะแจกรางวัลเราก็ยกเลิกออกได้นะครับเหรียญมันก็จะกลับคืนของเรานะครับฟรีค่าแก๊สนะไม่มีค่าแก๊สนะครับถ้าเราจะ staking เราก็สามารถนำมา staking ตรงนี้ครับเพื่อเพิ่มนะครับและเราก็จะได้รับคะแนนตรงนี้ครับคะแนนรวมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะนำไป เพิ่มใน Valhalla นะครับเพิ่มใน Valhalla ตรงนี้ครับผมเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตามคะแนนตรงนี้นะตรงนี้คะแนนของเราจะเพิ่มขึ้นเพื่อนๆเห็นไหมครับคนที่ได้อันดับ1นะนี่ Valhalla Bonus ครับ เห็นไหม Staking 30,000 ทุกคน เขา Staking ตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับผมนี่เห็นไหม YMIR นะครับไป earn ได้สูงสุดแล้วนะครับแล้วก็ Valhalla Bonus Valhalla Bonus นะครับกดเข้าไปครับ Valhalla Bonus เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าการเชิญเพื่อนนะครับยิ่งเราเชิญเพื่อนนะครับได้มากเท่าไรแล้วเพื่อนน่ะต้องทำการ Staking ด้วยนะครับถ้าเพื่อนไม่ Staking เราก็จะไม่ได้โบนัสตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมคนนี้เชิญ120คนแต่ว่ามีเพื่อน Staking นะครับดูดิ12,000ได้12,000ของ point เลยนะครับก็คือเพื่อนเขาอะ Staking เยอะนะครับผมตรงนี้นะ โอเคไหมทุกคนพอจะเข้าใจอย่างเช่นเพื่อนของผมนะครับมีการ Staking เหมือนกันนะครับผมนี่เราก็กดตรงนี้เลยครับ point bonus นะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเราไม่ได้ Staking เลยนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับตรงนี้นะไม่มันก็เลยไม่มี point bonus เห็นไหมโอเคนะเพื่อนๆอาจจะเข้าใจเนาะตัวนี้ก็คือ point นะครับที่เราจะได้เพิ่มเติมแต่หลักๆ point เนี่ยมันจะมาจากการ Staking นะครับผม โอเคนะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับการ Staking ต่อมาครับ Mission Complete นะครับอีเวนต์ตรงนี้ มาจากไหนครับให้เรากดเข้าไปครับ กดเข้าไปนี้ทุกคนต้องทำนะทุกคนจะได้สิทธิผลประโยชน์ร่วมๆกันนะครับผมอันนี้ก็คือ คนลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ1ล้าน1.5 ล้านอะไรต่างๆเราก็ได้ของพร้อมๆกันครับต่อมาเนี่ยก็คือการแชร์วิดีโอนะครับ ต่อมาครับก็คือการกดรับนะครับ Register Subscribe YouTube ของเกมนะครับเราก็ได้ 3G WEMIX ฟรีนะครับตรงนี้เนี่ยเกมเปิดเขาก็จะให้ 3G WEMIX ให้กับเรานะครับ gWEMIX ก็คือเกม เหรียญ Earn นะครับผมต่อมาครับก็คือในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องเช็กอินนะครับตามรอบด้วยเราจะได้เหรียญนะครับเหรียญตรงนี้เอาไว้ใช้แลกในเกมนะครับผมตรงนี้นะเป็นเขาเรียกว่าคะแนนพวกนี้เนี่ยทั้งหมดนะครับที่เราทำในหน้านี้เนี่ยมันก็จะมารวบรวมนะครับในตรงนี้ Mission Complete นะครับตรงนี้นะเอาล่ะต่อมาครับก็คือ SS นะครับประจำสัปดาห์อันนี้เนี่ยมันจะเป็นคะแนนของสตรีมเมอร์นะครับถ้าเรานะครับไม่มีช่องหรือเรามีช่องเฟซบุ๊กอะไรต่างๆเรามาสมัครไว้ก่อนก็ได้นะครับและไปเข้าร่วมนะครับไปเข้าร่วมเป็น AS Streamer เราก็จะได้ point เหมือนกันครับ point เนี่ยเขาแจกรู้สึกจะแจกสัปดาห์ละสูงสุดสัปดาห์ละ 16,000 เลยนะครับที่จะให้สตรีมเมอร์นะครับใครที่เข้าร่วมกิจกรรมเนาะก็จะได้ตรงนี้ไปนะครับแต่กิจกรรมค่อนข้างยากครับทุกคนยากจริงอันนี้ไม่ได้แบบว่าพูดเล่นนะอันนี้ยากจริงนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่ผมได้ทำการอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังนะครับสมมุติว่าคนที่ได้รางวัลเนี่ยเขา burn ออกนะครับโอ้โฮ WEMIX น่าจะตกฮวบเลยนะครับถ้าแจกเยอะขนาดนี้มันก็มีผลได้ผลเสียนะครับเขาก็เรียกแขกเข้ามาเล่นเกมนะครับแล้วก็มาเติมนะเพราะว่าเกมมันเป็นเกมกาชานะครับโอเคก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในการอัปเดตกิจกรรมของ Valhalla ตัว Legends of Ymir ครับ